ผมชื่อบอสครับ เป็นเด็กนักเรียนหลังห้องที่ใครก็เมิน แต่ผมไม่ได้เลวนะครับ ก็แค่เลือกทางที่ผิด
บอส พ่อแม่แยกทางกัน อาศัยอยู่กับยาย รักเพื่อนมากๆ เหล้าบุหรี่น้ำกระท่อม ขาดเรียนบ่อยๆ เวลาอยู่กับเพื่อนๆ เสียงหัวเราะอย่างสนุกสนาน
กลางคืนคือเวลาที่ผมรู้สึกเป็นอิสระ แต่ตอนเช้าคือเวลาที่ผมอยากหายไป
โต๊ะบอสว่างเปล่า ครูเรียกชื่อ แต่ไม่มีเสียงตอบกลับครั้งแล้วครั้งเล่า
ทางโรงเรียนให้โอกาสบอสหลายครั้งแล้ว ก็ยังไม่ดีขึ้นเลย คราวนี้ครูอยากให้มาอยู่ที่โรงเรียน มากิน มานอน ครูจะได้ดูแลเหมือนลูกอีกคนอย่างใกล้ชิด ลองดูไหม ไม่เช่นนั้น ครูว่าเราคงไม่จบพร้อมเพื่อนๆแน่ๆเลย ครูอยากให้เราจบพร้อมกับเพื่อนๆนะ
บอส เริ่มตื่นเช้า ออกกำลังกายตอนเช้า มีเพื่อนๆ และครูดูแลอย่างใกล้ชิด ทำงานที่ยังค้างในรายวิชาต่างๆ ฝึกฝนการมีระเบียบวินัย
เขาไม่ได้เปลี่ยนผม แต่เขาแค่ไม่ยอมปล่อยให้ผมหายไป จากเด็กติดศูนย์และมศวันนี้ผมจบพร้อมเพื่อน ไม่ใช่เพราะผมเก่ง แต่เพราะมีคนเชื่อว่าผมจะดีขึ้นได้ครับ ทุกคนพลาดได้ แต่จะไปต่อได้หรือไม่ อยู่ที่ว่าเรายอมเปิดใจรับโอกาสหรือเปล่า
เด็กทุกคนมีค่า แค่ต้องมีคนมองเห็นและให้โอกาส คือให้ชีวิตใหม่ มาร่วมเป็นครู ผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงด้วยกันนะคะ